สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกรักเร่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกรักเร่ของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ มีกลีบซ้อนนะคะ แปดกลีบเลย สวยงามน่ารัก ด้านหลังค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เราใช้ริบบิ้นเซียงฮุยนะคะ เป็นของจีนค่ะ เป็นเบอร์สองจะใช้เป็นสีส้มโอรสค่ะ จะตัดออกมาสี่เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เตรียมกรรไกรและเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแบบนี้ เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ จากนั้นก็รวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นก็จะพับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำฐานสีกันนะคะ โดยหันริบบิ้นที่เราพับเมื่อกี้ด้านสั้นให้อยู่ด้านหน้าค่ะ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นที่หนึ่ง และเส้นนี้เป็นเส้นที่สองค่ะ เราจะเอาเส้นที่สองนี้คล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง ต่อไปเส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่นี้ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่ง นี่นะคะ ลอดเข้าไป แล้วก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ ที่อยู่ด้านนอกให้เข้าเส้นที่สี่แบบนี้ แล้วก็ดันริบบิ้นเข้าไปดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทนี้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากเส้นสั้นด้านบนก่อนเลย คือเส้นนี้พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือนะคะ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ ลอดไปดึง ทีนี้เราก็บีบนะคะ สวยงามแล้วก็พลิกริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลย เราจะเก็บไปตามช่องตรงนี้นะคะ จะเริ่มจากเส้นด้านบน สอดเข้าไปในช่องค่ะ ดึงลงมาแล้วก็บีบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ ดึงให้กระชับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินตรงนี้นะคะ ก็จะตัด ให้มีความเกินออกมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องตัดให้ จนสั้นเข้าไปข้างใน ต่อไปค่ะ จะหันริบบิ้นไปด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการพับกลีบดอกไม้ เริ่มจากเส้นด้านบนค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังไปทางซ้ายมือนะคะ บีบตรงนี้ให้เป็นรอยเลย แล้วก็จับ ปลายของริบบิ้นหงายขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเสียบปลายเข้ากับช่องตรงกลางนะคะ คือช่องนี้ ตอนดึงเราจะใช้นิ้วโป้งกันไว้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ เอานิ้วโป้ง กันเอาไว้ให้เป็นช่องแบบนี้ นะคะ ตัวที่เป็น ริบบิ้นของเซงฮุยของจีนนี้ เขาจะแข็งค่ะ เวลาทำแล้ว จะได้ทรง ที่แบบน่ารัก หรือว่าเป็นทรงที่อยู่ได้นานนะคะ ต่อไปนะคะ ทำเส้นที่สอง เอาเส้นซ้ายมือหลบไปก่อนค่ะ แล้วใช้เส้นขวามือพับไปด้านหลังนะคะ จับปลายของเขาวนลงมาแล้วหงายนะคะ แล้วเสียบเข้ากับช่องตรงกลางคือช่องถัดไปจากกลีบเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้พับให้เป็นรอยด้วย แล้วก็ดึงค่ะ เอานิ้วโป้งสอดเข้าไปนิดนึง นะคะ เพื่อให้เขาอยู่ทรงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ตอนนี้ก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ จัดให้สวยงาม ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบที่ห้าค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ คือเส้นนี้ เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังไปทางซ้ายมือค่ะ จากนั้นก็วนปลายลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้ากับช่องนี้ นี่นะคะ เสียบไปเลย ในขณะที่เสียบนะคะ เราก็จะจัดริบบิ้นไปด้วย ดึงไปด้วย จัดไปด้วย เพื่อให้เขามีความซ้อนที่สวยงามเท่าๆกันค่ะ ต่อไปหันด้านนี้นะคะ จะกลายเป็นสองเส้น เห็นไหมคะ เส้นด้านหลังก็พับลงไปให้มันหลบ นี่นะคะ หลบมาทางนี้ แล้วก็ใช้เส้นข้างบน หรือเส้นด้านหน้าพับเหมือนเดิมเลยค่ะเราดึงไปก็จัดทรงไปด้วยนะคะ เพื่อให้เขามีทรงที่เท่าๆกัน หรือมีกลีบที่เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้งสี่กลีบตอนนี้นะคะเราก็ทำได้ครบเป็นแปดกลีบแล้ว ก็จะมาดึงนะคะให้เขาสวยเท่าๆกันค่ะ พยายามจัดเขานะคะให้สวยๆนี่ค่ะพอสวยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บริบบิ้นที่อยู่ด้านข้างนี่ค่ะที่ยาวๆ หันมาด้านหลังนะคะ แล้วก็เก็บไปตามช่องเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครถนัดแล้วนะคะ ก็สามารถลดตัวของริบบิ้นลงได้ค่ะ จากนั้นก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ดอกรักเร่นะคะ สวยงามน่ารักแล้วก็มีกลีบที่ซ้อนๆกัน นี่ค่ะ สวยงามน่ารักมากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ